2 ธันวาคมนี้ ยาเสพติดต้องหมดสิ้นจากผืนแผ่นดินไทย สังคมไทยจะไม่อนุญาตให้ ผู้ค้ายาเสพติด ยืนอยู่ปะปนกับพวกเราครับ คนค้ายาเสพติดต้องไปอยู่ในคุก เพราะไอ้คนพวกนี้คือคนฆ่าคนตายผ่อนส่งจำนวนมากๆ ยิ่งกว่าฆาตกรที่ฆ่าคนตายเพียงคนเดียวสิ เพราะฉะนั้น 3 เดือนเท่านั้นเอง วันนี้ผมเชื่อว่ายาเสพติดเหลืออยู่ไม่ถึง 10% แล้วเราจะจัดการต่อที่เหลือ แล้วจะทำให้ยั่งยืนด้วย ส่งสัญญาณให้ชัดว่าข้าราชการทั้งหลายที่ทำงานอยู่ ไม่ใช่ครบ 30 เมษายนแล้ว เลิกปล่อยให้ยาเสพติดกลับมา ถ้ายาเสพติดกลับมาท่านก็กลับท่านก็ต้องออกไป นี่แค่นั้น